ห้องเลยนี่
ตัวเมื่อวานนี่วะนี่
ใจเย็น
มันจอบอยู่แล้วนี่
ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีก
ผมเป็นปี้ครับ
ใจเย็นใจเย็น
ลงไปอีกมันจะจำก็ดีปลามันตึกก็ดีเลย
นี่ละ อย่าหาไว้เนี่ยปี้บเด็ดเด็ด
เพราะอันจะสูบใส่หำน่วง
แต่เขาแต่มาใส่
ไว้เห็นมันติงกระโดดแล้วเนาะกึกกึกสองเรือบ้าบ้าบ้าว่ะ
มันเห็นแต่เบ็ด
มันคือกันสิคือเมื่อวานมันเกินไอ้ปีบ่ดึงว่า
เออเมื่อวานนี่ก็ดึงเลยมันจับมันก็ไงดอก
ข้างพอดีแล้วพี่มันทีนี้ไปทางพุ่นแล้ว
เออเดี๋ยวเขารู้น่ะ เขารู้น่ะถ้าตักแล้วน่ะ
ยืนอยู่ซื่อๆนะ
จะตีนปันไดตีนมันโอ้ซับนักตึงอยู่ได้แต่ว่ามันสิใหญ่บ่นั่นล่ะ
ถ้ามันขึ้นง่ายง่าย
เพราะว่ามันบ่โกงไม่เอา แค่มันโกงน่ะมันยังบ่ออก แต่ว่าอันนี้มันน่าจะประมาณโลปลายๆนะ
ตึงอยู่ได้นี่
ตึงอยู่เลย
มันนานขึ้นเนาะ
มันบ่หงายท้องถ้าตัวโล่หงายท้องแล้ว
แน่นะตัวโลขึ้นแล้ว
ท้องเลยนี่ตัวนี้
ต้องรักตัวคุณแน่นอน
หาแล้วเปา หาแล้วเปาหาแล้วเปาไปแล้วเปาไปแล้วเปา
เดี๋ยวเพิ่มมาเป็น
ได้จะตามได้เปาได้ตามได้ตามบ่ต้องตาม
ให้มันเงย
ง่ายตัวนี้ง่ายง่ายบอกเลย3 โล 4 โลได้นี่
มันบ่เงยนี่ตัวใหญ่
ไปแล้ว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 โอ้โห action คันครับ
ลอกแต่ลอกไม่ดังครับ action คันเฉย
ใหญ่อยู่ได้มันบ่ขึ้นง่าย รอก่อนอย่าเพิ่มไปใกล้มันเลย แกมันตื่น มันบ่ขึ้นง่าย
มันบ่ขึ้นง่ายนะเป๋าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะนะใกล้มันได้
มันหงายท้องก่อน
ให้มันหงายท้องก็ยังส่วนน่ะนะตักปลาเบิ่งกัน อะไรได้ยัดไส้ใส่แห้งได้ให้ใส่อัน วิจารณญาณในการตักด้วย
มันฟรีน้ำอยู่ประจำมันฟรีบ่
ปีปีปีมันดึงเบ็ดข่อยแล่นเนี่ย ข่อยก็เลยเบาๆขึ้นมาอยู่
เบาๆเนี่ยเลี้ยงมันไว้เรื่อย
ต้องเหรียญน้ำมันพวกก่อน
ๆหงายท้องกัน
เรียบร้อยแล้วจอดเลยตักปลายังแต่ว่าต่ำแล้ว
ปลาตะโก
5 โลเลยแม่
ปลาถือเบ็ดนี่แหละปลาไหนเป็นไหนอย่างปลาถือเบ็ดนี่แหละ
ให้มัน10 โลสิปล่อยให้มัน10 โลสิปล่อย ปลาดับโลนี่10 โลนะ
โอ้นี่ฝุ่นมาเลยฝุ่น
ก็ติด
เป๋าเป๋ามันไม่ตีนนี่เป๋าเอากระซังลงน้ำเป๋าเออโอ้มันบุเป็นนี่คนไปแบบเป็นแม่คนปลากูที่ไปนี่เป๋าขึ้นมาเป๋า
ลงไปเลือกโคตร
อ๋อ สร้างพักน้ำไว้
มันบอกกระซังใส่น้ำไว้นะ
สร้าง
โจไปเลยโจไปเลยแถวปีคุ้มโอ้ยปลายังบ่อยู่
ปลายังบ่อยู่ปลายังบ่อยู่
มันหงายท้องกัน
เป๋าปลายังบ่อยู่เด้ออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ
น้ำจันบ่
ทักปลายังไปพึ่งว่า
ใจันจัน
ใหญ่ครับใหญ่
บ่เป็นอันตัวเริ่มเปลี่ยนอันนะบ่พี่แนนนี่
หมดไปเลย
เปลี่ยนเหยื่อป่ะ
เปลี่ยนเหยื่อ
บ่แม่น
บ่คัน
หงายท้องนี่คือตัวใหญ่เลยเพิ่มเด้อไฟมันก่อน ดึงกระซังถอยเนี่ยอย่ามันคล้องเบ็ด
เป๋าเป๋ากระซังจะคล้องปันนะ
เออดึงถอย
เป๋าเป๋าเป๋ามัน
ดึงถอย
เป่าเป่า ดึงถอย ดึงถอยเป่า
ถอยถอย
ปลามันยังบ่ยอมเป่า ปลามันยังบ่ยอม
มันต้องหงายท้อง
อะไรปลา
ปลายังบ่ยอม ไอ้ต้นมันลงไปเนี่ยมันฮอดจังหวะอันน่ะ
มันยังบ่หงายท้อง
เออ เอาแม่เป่า
ส่วนได้แม่
เป่าเร็วๆ กว่า บอกแล้วมันจะเป็นของปี้ นั่น สุดยอดครับ
โตซ้ำเก่า
มอส
ได้ได้
พี่ทำอยู่นะมอส พี่ทำอยู่นะมอส
เซียนบุรีรัมย์ครับ นี่เด้อ เด้อ ปลานี่เด้อ
แรกเลย ป๊อปปี้
แม่